ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่อง ประภาสมะพร้าวบอนไซคือเก่าครับ มื้อนี้ผมจะมาเขียงกิ่งออกประมาณสัก ผมเบิ่งอยู่สิประมาณสักกิ่งหนึ่งนี่ละ แล้วผมก็จะกรีดยอดให้เขาครับ ผมก็จะกรีดยอดให้เขาครับ ครับ อุดมสมบูรณ์ครับ อันนี้เป็นถั่วเหลืองครับ เขามาเกิดนำ หญ้าก็บ่ทันได้ตัดตกแต่ง แต่ว่ามื้อนี้จะมาเขียงแล้วก็กรีดยอดก่อนครับ นี่ครับ ยอดที่สิกรีดครับ นี่ครับ นี่เลยครับ นี่ครับ เพราะว่ามันไอ้นั่นแล้ว มันไอ้ยาวแล้ว ความงอกงามเขา ผมก็ หญ้าก็สิใช้กรรไกรตัดเอาครับ กรรไกรตกแต่งเอา แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันตกแต่งดอก สิมา อาจจะเป็นเขียงออกกิ่งหนึ่งครับ กิ่งนี้ครับนี่ เขียงออก เขียงออกจากกิ่งหนึ่ง แล้วก็จะกรีดเปิดยอด แต่ก็บ่แน่ดอก บางทีผมเบิ่งก่อนว่า จะเป็นกิ่งล่างหรือกิ่งบนครับ น่าจะเป็นกิ่งนี้มากกว่าครับ กิ่งนี้ผมจะเอาไว้ก่อนครับ กิ่งนี้มากกว่าครับ อ่ะ มาเริ่มกันได้แล้วครับ แต่ว่าอันดับแรกสิเขียงตัวนี้ก่อนครับ เขียงครับ วิธีเขียงครับ จังซี่เลยครับ นี่ครับ อันนี้มันเกินลงไป เฮาเขียงออกแบบนี้ เฮาเอาออกแบบนี้ เฮาก็เขียงออกเลยครับ เขียงออกก็ให้ไปเสมอไอ้ดำๆ พอดีครับ เฮาอย่าไปเอาไอ้เขียนหลายครับ ต้องระวังครับ อย่ามันเลยครับ เพราะว่าคันออกไปจริงแล้ว คันพลาดไปนี่คือเสียเวลาแล้วก็ใช้เวลาโดนครับ นี่ครับ ค่อยเฮ็ดครับ ใจเย็นๆ ครับ นี่ครับ ผมจะเอาออกไปครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะเอาไว้ซะก่อน เขียงให้เป็นแบบนี้ครับ เป็นการบันไดเป็นหยักแบบนี้เลยครับ แล้วเฮาก็มาแต่งตัวนี้ออกครับ นี่ นี่ครับ ขาวๆ นี่เป็นเยื่อขาวๆ นี่เฮาแต่งออกครับ เฮาเฉือนลงมาจังซี่เลยครับ ครับ นี่ครับ ออกแล้ว ตัวนี้เขาออกอีกครับ สั้นอยู่เอาออกครับ การเอาออกเขาบ่ได้ไปกรีดตรงครับ เขากรีดเฉลียงลงไปให้มันเป็นลักษณะของรูปก้านมะพร้าวครับ ที่มันเขาออกอยู่ตามต้นธรรมชาติเขา นี่ครับ นี่ แล้วก็มาแต่งด้านล่างนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เราต้องแต่งออกครับนี่ เขาเริ่ม เขามีลำต้นแล้วครับ ลำต้นนี่ก็เรียกว่าลำต้นครับ ลำต้นหน่อยหนึ่งแล้วครับนี่ ลำต้นครับ แล้วก็เอาถนัดทางไหนครับ ว่าเอาจังซั่นเลยครับ นี่คือถนัดทางนี้ครับ ตัวกรีดตัวนี้ครับนี่ เห็นมือผมบ่ครับ ตัวกรีดตัวนี้ครับ กรีดระวังอย่าให้โดนข้างในได้ครับ กรีดออกมาแล้วเขาก็ดึงออกข้างเลยครับ สไลด์ออกข้างเลย มันก็มาอีกฝั่งหนึ่งครับ มันมีสองฝั่งนำกันครับ มีแค่นี้ครับ นี่ครับ เอากรีดออกเลย เอาตามที่สะดวกเขาครับ ระวังอย่างเดียวอย่าให้โดนเนื้องานเฮาได้ครับ ถ้าโดนเนื้องานเฮาได้ก็คือเสียหายครับ ทางออกได้ครับ นี่ เขาก็ดึงออกไปมีเลยครับ ดึงออกทีเลย ครับ อันนี้ผมก็บ่ทันเฮ็ดเขาดอก ปล่อยไว้จั่งซี้นะครับ หญ้าเยอะบ่ได้แต่งครับ นี่ครับ นี่คือแล้วแล้วครับ การเขียง การกรีดยอดครับ เรียบร้อยครับ สำหรับต้นนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ออกใบจริงแล้วครับ อายุ 6 เดือนกว่าแล้วครับ ออกใบจริงแล้ว ต้นนี้ผ่านไปครับ ต้นหนึ่งครับ ก็มาคู่กันครับ ผมก็น่าจะ อันนี้ลำต้นหลายกว่าต้นใหญ่ครับ นี่ลำต้นครับ ลำต้นงามเลยครับ นี่ครับ เขาเอิ้นลำต้นครับ งามเลยครับ ลำต้นครับ อันนี้ผมก็เบิ่งก่อนว่าผมสิเลือกเขียง อันนี้เป็นใบล่าง เพราะว่าอายุกับซอยสังเคราะห์อาหารบ่ได้แล้ว ผมอาจจะเขียงทั้งสองกิ่งนี่ครับ แล้วก็เปิดยอดครับ นี่ครับกิ่งที่ผมสิเขียงครับ เนี่ยครับ เขียงบ่ยากครับ นี่ครับ มันก็เหลือก็ซอยหยังบ่ค่อยได้แล้วครับ ก็เลยต้องเอาออกเลยครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็ต้องเอาออกเลยครับด้วยเนี่ย เอาออกนำ นี่ครับ ครับ นี่เลย ให้เป็นขั้นเป็นตอนไปเลยครับ แล้วผมก็จะเขียงอีกใบหนึ่งครับ นี่คือใบนี้ครับ เอาไว้ก็ซอยหยังบ่ได้แล้ว สังเคราะห์อาหารก็บ่ค่อยได้แล้วครับ เขียงไป เฮาเขียงไปก็บ่ได้เสียไปไส ก็เป็นลำต้นต่อขึ้นครับ พอดีมีลูกน้องกำลังทำงาน ก็มีเสียงรถแหน่เด้อ อาจจะฟังบ่ค่อยสะดวกนะครับปานใด ต้องระวังอย่างหลายเลยครับ เพราะว่าถ้าเป็นยางมาแบบเสียดายแบบสุดๆ เพราะว่าระยะ 6 เดือนที่รอเลี้ยงกันมาเนี่ย จะได้ใบจริงครับ ข้อสำคัญคือใบจริงครับ อันนี้หมายถึงว่าเป็นบ่มีค่าแล้ว เขาก็เอาออกเลย แล้วเขาก็มาไล่ตัวนี้ลงครับ นี่ ไล่ลงจังซี่เลยครับ มีดอย่าเอาออกยาวเกินความจำเป็นครับ นี่ครับ ไอ้ พืชพันธุ์ธัญญาหารเขาก็เกิดเองเขาครับ ความอุดมสมบูรณ์ของดินของบ่มีสารเคมีครับผม บ่งบอกได้เลยครับ แต่ว่าปุ๋ยผมก็บำรุงเป็นปุ๋ยเม็ดครับ บำรุงเป็นปุ๋ยเม็ดครับ แล้วแต่เราสิใส่ 3 เม็ด 5 เม็ดครับ อยู่ประมาณนี้ครับ อย่าใส่หลายกว่านี้ครับ ใส่หลายก็เฮ็ดให้ตายได้ครับ นี่ครับ ข้างล่างคือเรียบร้อยแล้ว นี่คือลำต้นครับ ลำต้นงามแฮงครับ นี่ครับ งามหลายครับ นี่ ลำต้นงามครับ นี่ ลำต้นงาม แล้วที่นี่ นี่คือไฮไลท์สำคัญคือว่าเปิดยอดครับ เปิดยอด ตัวนี้เลย นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ ครับ เปิดยอดต้องระวังครับ อย่าให้ถืกเนื้อในของยอดเป็นอันขาดครับ คือเฮ็ดให้ใบมีฮอยเป็นฮอยได้ครับ ได้ครับ เพราะอันนี้เราก็ดึงออกเลยครับ แต่ดึงเขาก็ระวังอย่าให้มันนั่นจนเกินไปครับ ต้องให้มัน ครับ เอามีดซอยได้นิดหน่อยครับ แต่ระวัง ระวังมากเลย อันตรายมาก ช่วงนี้อันตรายมากครับ มีดบ่จำเป็นจะบ่เอาออกยาวครับ นี่ครับคือการเขียง แล้วก็กรีดยอดให้ครับ นี่เขาแทงขึ้นมาแล้วครับ นี่ นี่ ครับ โอเคเนาะครับเนาะ ต้นนี้เป็นลำต้นที่งามมากเลย สวยมากเลยลำต้นครับ ลำต้นครับ นี่ นี่ลำต้นครับ เป็นลำต้นใหญ่แล้วครับ ครับ โอเคเนาะ มื้อนี้ก็มากรีดให้เบิ่งแล้วก็มาเขียง แล้วก็กรีดเปิดยอดครับ เขียงแล้วก็กรีดเปิดยอดครับ ได้ส่ำนี้อายุ 5 เดือน 6 เดือน 6 เดือนกว่าครับเนี่ย นี่ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมบำรุงปุ๋ยแล้วล่ะ ใบออกแดงๆ แน่ ที่นี่ผมห่างเหินไปโดน บัดนี้ผมกลับมาบำรุงปุ๋ยแล้ว น่าจะเขียวขึ้นแล้วนะครับ โอเคเนาะเพื่อนๆ เนาะครับ เบิ่งแล้ว เอาไปเป็นแนวทาง ก็ผู้ใดกำลังเฮ็ดกำลังศึกษาอยู่ก็บ่ฮู้วิธี บ่เฮ็ดจั่งใดเริ่มต้นก็นี่เลยครับ เขียง แล้วก็กรีดเปิดยอดครับ ถูกใจพอใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับ เพื่อนๆ ครับ สวัสดีครับ